สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่จักรวาลยามค่ำคืน พอดแคสต์ที่จะพาคุณเดินทางออกจากโลกที่วุ่นวาย ไปสู่ความสงบอันไพศาลของห้วงอวกาศ ในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนอยู่บนเตียง จ้องมองเพดานห้อง หรืออาจจะกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างที่เห็นเพียงแสงไฟของเมือง ผมอยากจะชวนคุณมาลองจินตนาการไปพร้อมกัน ลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ทิ้งความกังวลของวันนี้ไว้ข้างหลัง เพราะการเดินทางของเราในคืนนี้ จะเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ เราจะเดินทางผ่านหมู่ดาว ผ่านกาแล็กซี และดำดิ่งลงไปสู่ปริศนาที่ลึกที่สุดของจักรวาล เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ การเดินทางของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว การเดินทางของเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่เราเรียกว่าบ้าน โลกของเราดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่ล่องลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยวในความมืดมิด แต่เมื่อเรามองออกไป สิ่งแรกที่เราจะพบเจอ คือเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ผู้เฝ้ามองโลกอย่างเงียบงันมานับพันล้านปี พื้นผิวของมันเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์อันยาวนานของระบบสุริยะที่ถูกจารึกไว้บนนั้น เคยมีคนบอกว่า ดวงจันทร์เกิดจากการชนครั้งใหญ่ระหว่างโลกในยุคแรกเริ่ม กับดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารที่ชื่อว่าเทีย เดีย เศษซากจากการชนครั้งนั้นได้รวมตัวกันจนกลายเป็นดวงจันทร์ที่เราเห็นในทุกวันนี้ มันจึงเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของโลกที่แยกตัวออกไปโคจรรอบเราตลอดกาล เราเคยส่งมนุษย์ไปเหยียบที่นั่น รอยเท้าของนีลอาร์มสตรองยังคงประทับอยู่บนผืนฝุ่นของดวงจันทร์อย่างเงียบงัน รอคอยการกลับไปเยือนของเราอีกครั้งในอนาคต เอาล่ะครับ เราจะเคลื่อนที่ออกจากวงโคจรของโลกและดวงจันทร์ มุ่งหน้าสู่ศูนย์กลางของระบบสุริยะ ที่นั่นคือดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในบ้านของเรา ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ลูกไฟธรรมดา แต่มันคือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันขนาดยักษ์ ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราร้อยเท่า พลังงานมหาศาลที่มันปลดปล่อยออกมาในทุกวินาที คือสิ่งที่ให้กำเนิดชีวิต ให้ความอบอุ่น และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะ แสงแดดที่เราอาบในตอนเช้า คือโฟตอนที่เดินทางมาจากใจกลางดวงอาทิตย์ เป็นเวลานับแสนปี และใช้เวลาอีกเพียง แปด นาที เพื่อเดินทางข้ามความว่างเปล่ามายังโลกของเรา มันคือการเดินทางที่น่าอัศจรรย์ เมื่อเราเดินทางผ่านดวงอาทิตย์ออกไป เราจะพบกับดาวเคราะห์ชั้นใน ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่ถูกแผดเผาในตอนกลางวัน และหนาวเหน็บในตอนกลางคืน ดาวศุกร์พี่น้องฝาแฝดของโลกที่ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆพิษ และมีอุณหภูมิพื้นผิวร้อนพอที่จะหลอมตะกั่วได้ และดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงเพื่อนบ้านของเรา ที่ครั้งหนึ่งอาจเคยมีแม่น้ำและมหาสมุทรไหลผ่านพื้นผิวของมัน ตอนนี้เรากำลังส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจอย่างไม่ลดละ เพื่อค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่อาจเคยเกิดขึ้นที่นั่น ไกลออกไปอีก คืออาณาจักรของดาวยักษ์ใหญ่ ดาวพฤหัส ราชาแห่งดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่จนสามารถบรรจุดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะไว้ข้างในได้ พายุหมุนขนาดยักษ์ที่เรียกว่าจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสนั้น มีขนาดใหญ่กว่าโลกทั้งใบ และพายุลูกนี้ก็พัดกระหน่ำมานานหลายร้อยปีแล้ว และแน่นอนครับ ดาวเสาร์อัญมณีแห่งระบบสุริยะที่มีวงแหวนอันงดงามเป็นเอกลักษณ์ วงแหวนเหล่านี้ไม่ได้เป็นแผ่งแข็งๆนะครับ แต่มันประกอบขึ้นจากก้อนน้ำแข็งและหินนับพันล้านชิ้น ที่มีขนาดตั้งแต่เม็ดฝุ่นไปจนถึงขนาดเท่าบ้านทั้งหลาย โคจรอยู่รอบดาวเสาร์อย่างเป็นระเบียบ มันคือภาพที่งดงามจนแทบหยุดหายใจ การเดินทางในบ้านของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมียักษ์น้ำแข็งอย่างดาวยูเรนัสที่โคจรแบบตะแคงข้าง และดาวเนปจูนที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า มีลมพัดแรงที่สุดในระบบสุริยะ ทุกที่ที่เราไปล้วนมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะทิ้งระบบสุริยะของเราไว้เบื้องหลัง เรากำลังเดินทางเข้าสู่ความมืดมิดที่แท้จริง ความว่างเปล่าระหว่างดวงดาว ในความมืดนี้เองที่เราเริ่มมองเห็นแสงริบหรี่จากที่ไกลๆ แสงเหล่านั้นคือดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ เหมือนกับดวงอาทิตย์ของเรา แต่ละดวงก็อาจจะมีระบบดาวเคราะห์เป็นของตัวเอง เราเรียกดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นว่า exoplanet นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์พวกนี้แล้วหลายพันดวง มีทั้งดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สยักษ์ใหญ่กว่าดาวพฤหัส โคจรใกล้ดาวฤกษ์ของมันจนร้อนระอุ มีทั้งดาวเคราะห์หินขนาดใหญ่กว่าโลกที่เรียกว่า Super Earth และที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือการค้นพบดาวเคราะห์ที่อยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย หรือ Goldilocks Zone ซึ่งเป็นระยะห่างที่พอเหมาะจากดาวฤกษ์ของมัน ที่ทำให้น้ำสามารถคงสถานะเป็นของเหลวได้ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เรารู้จัก ลองจินตนาการดูสิครับ ในค่ำคืนนี้ ขณะที่เรากำลังนอนหลับ อาจจะมีโลกอีกใบหนึ่งที่กำลังอาบแสงจากดวงอาทิตย์ของมัน โลกที่มีมหาสมุทรสีแปลกตา มีเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้า และอาจจะมีใครบางคน หรืออะไรบางอย่างกำลังแหงนหน้ามองท้องฟ้า และเห็นดาวดวงเล็กๆ ริบหรี่ ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์ของเรานั่นเอง การเดินทางของเรายังคงดำเนินต่อไป เรากำลังเข้าใกล้กลุ่มก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมา ที่ส่องแสงเรืองรองเป็นสีสันต่างๆ ที่นี่คือเนบิวลาโรงอนุบาลของดวงดาว เนบิวลานกอินทรีที่มีโครงสร้างอันโด่งดังอย่างเสาแห่งการสร้างสรรค์ Pillars of Creation คือกลุ่มก๊าซเย็นขนาดมหึมาที่กำลังยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง ในใจกลางของกลุ่มก๊าซที่หนาแน่นเหล่านั้น ดาวฤกษ์ดวงใหม่กำลังเกิดขึ้น มันคือภาพของการเกิดที่งดงามที่สุดในจักรวาล ดาวฤกษ์ก็เหมือนกับคนเราครับ มีเกิด มีชีวิต และมีวันตาย ดาวฤกษ์ขนาดเล็กอย่างดวงอาทิตย์ของเรา เมื่อใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนจนหมด มันจะขยายตัวออกเป็นดาวยักษ์แดง กลืนกินดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียง และในท้ายที่สุดก็จะสลัดชั้นบรรยากาศรอบนอกออก เหลือเพียงแก่นกลางที่หนาแน่นและร้อนระอุ เรียกว่า ดาวแคระขาว White Dwarf ที่จะค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆ ตลอดกาล แต่สำหรับดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มากๆ วาระสุดท้ายของมันจะยิ่งใหญ่และรุนแรงกว่านั้นมาก มันจะจบชีวิตลงด้วยการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา การระเบิดที่สว่างไสวจนอาจจะสว่างกว่ากาแล็กซี่ทั้งกาแล็กซี่เป็นเวลาสั้นๆ การระเบิดนี้เองที่สร้างและสาดกระจายธาตุหนักต่างๆ เช่นเหล็ก ทองคำ ออกไปในอวกาศ ธาตุเหล็กในเม็ดเลือดของเรา แคลเซียมในกระดูก ล้วนเคยถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์ที่ระเบิดไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ใช่แล้วครับ เราทุกคนคือธุลีดาว และสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากการระเบิดซูเปอร์โนวาของดาวฤกษ์มวลมหาศาล คือหนึ่งในวัตถุที่แปลกประหลาดที่สุดในจักรวาล ดาวนิวตรอน หรือไม่ก็หลุมดำ เราเดินทางมาไกลมากแล้วนะครับ จากโลกของเราผ่านระบบสุริยะ ข้ามผ่านหมู่ดาว จนมาถึงขอบเขตของความเข้าใจของมนุษย์ ที่นี่คืออาณาจักรของสิ่งที่มองไม่เห็น อาณาจักรของปริศนา เรามาเริ่มกันที่หลุมดำ Black Hole กันก่อน มันไม่ใช่หลุม แต่มันคือบริเวณในกาลอวกาศ Space Time ที่มีความหนาแน่นสูงมาก จนแรงโน้มถ่วงของมันมหาศาล มหาศาลเสียจนไม่มีอะไรหนีรอดออกมาได้ แม้กระทั่งแสงสว่าง รอบๆหลุมดำจะมีเขตแดนที่เราเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon หากมีอะไรก็ตามข้ามผ่านเส้นนี้เข้าไป มันจะหายไปจากจักรวาลที่เรามองเห็นตลอดกาล เวลาจะยืดออกจนเกือบเป็นนิรันดร์และแรงไทดัลจะฉีกทุกสรรพสิ่งให้กลายเป็นเพียงสายของอะตอม มันคือจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งอย่างที่เราเข้าใจ ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเอง ก็มีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ชื่อว่า Sagittarius A Star ซ่อนตัวอยู่ ดาวนับล้านล้านดวงในกาแล็กซีของเรากำลังโคจรรอบมันอยู่อย่างเงียบงัน แต่หลุมดำไม่ใช่ความมืดเดียวที่จักรวาลมี นักดาราศาสตร์ค้นพบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็น ดวงดาว กาแล็กซี ตัวเรา ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วเป็นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของจักรวาลทั้งหมดเท่านั้น แล้วอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะ คืออะไร นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า สสารมืด Dark Matter และพลังงานมืด Dark Energy สสารมืดคือสสารลึกลับที่เรามองไม่เห็น ไม่ทำปฏิกิริยากับแสง แต่มีมวลและมีแรงโน้มถ่วง มันเป็นเหมือนโครงสร้างใยแมงมุมที่มองไม่เห็น ที่ยึดกาแล็กซีต่างๆไว้ด้วยกัน ไม่ให้ฉีกออกจากกัน หากไม่มีสสารมืด กาแล็กซีทางช้างเผือกของเราอาจจะไม่มีวันก่อตัวขึ้นมาได้เลยด้วยซ้ำ ส่วนพลังงานมืดยิ่งลึกลับกว่านั้นอีก มันคือพลังงานที่แฝงอยู่ในความว่างเปล่าของอวกาศ และมันกำลังทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วง นั่นคือมันกำลังผลักให้จักรวาลขยายตัวออกไป และขยายตัวในอัตราที่เร็วขึ้นเรื่อยๆเสียด้วย นั่นหมายความว่าในอนาคตอันไกลโพ้น กาแล็กซีต่างๆ จะเคลื่อนที่ห่างออกจากกัน จนแสงของมันเดินทางมาไม่ถึงเราอีกต่อไป ท้องฟ้ายามค่ำคืนของอนาคตอาจจะมืดมิดและว่างเปล่า เหลือเพียงกาแล็กซีของเราที่ล่องลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันคือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์ยุคใหม่ เราอยู่ในจักรวาลที่ส่วนใหญ่ประกอบขึ้นจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นและไม่เข้าใจ มันช่างน่าถ่อมตนจริงๆนะครับ การเดินทางของเราในค่ำคืนนี้ พาเราไปไกลแสนไกล เราได้เห็นการเกิดและดับของดวงดาว เราได้ท่องไปในอาณาจักรของดาวยักษ์ และเราได้สัมผัสกับปริศนาแห่งความมืดที่อยู่สุดขอบจักรวาล และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับบ้าน ลองจินตนาการว่าตัวเรากำลังเคลื่อนที่ย้อนกลับ ผ่านกาแล็กซี่มากมาย ผ่านเนบิวลาที่สวยงาม ผ่านดวงดาวนับล้าน จนกระทั่งเรามองเห็นแสงสว่างที่คุ้นเคยของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เราเดินทางกลับเข้ามาในแขนเกลียวของกาแล็กซี่ ผ่านระบบดาวต่างๆ จนมาถึงดวงอาทิตย์ของเรา เราเห็นดาวเสาร์ ดาวพฤหัส ดาวอังคาร และแล้วเราก็เห็นจุดสีน้ำเงินเล็กๆ ที่ลอยเด่นอยู่ตรงนั้น โลกของเรา บ้านของเรา การเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เราได้เห็นว่า โลกของเรานั้นเล็กและเปราะบางเพียงใดในความกว้างใหญ่ของจักรวาล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราตระหนักว่า โลกใบนี้พิเศษเพียงใด มันคือสถานที่เพียงแห่งเดียวเท่าที่เรารู้ ที่มีความอบอุ่น มีน้ำ มีอากาศ และมีสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ทุกครั้งที่คุณแหงนหน้ามองฟ้าในยามค่ำคืน ขอให้จำไว้ว่า คุณไม่ได้กำลังมองดูความว่างเปล่า แต่คุณกำลังมองย้อนกลับไปในอดีต แสงจากดาวที่ไกลที่สุดอาจต้องใช้เวลาหลายล้านปีในการเดินทางมาถึงดวงตาของคุณ คุณกำลังมองดูโรงกำเนิดดาว สุสานของดาว และความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้น ขอให้ความกว้างใหญ่ของจักรวาลช่วยกล่อมให้คุณหลับไหล ขอให้ความลึกลับของมันนำทางความฝันของคุณ และขอให้ความจริงที่ว่าเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ เติมเต็มหัวใจของคุณด้วยความสงบ ราตรีสวัสดิ์ครับ และขอให้คุณฝันถึงดวงดาว